กราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับ โอ้โห หายกันไปนานเลย จริงๆก็ขอขอบคุณคนที่ติดตามคลิปที่แล้วมากนะครับ โอ้ผมไม่คิดว่าจะมีคนสนใจพาราหอกเยอะขนาดนี้นะครับ ขอบคุณจริงๆครับ ที่กดติดตามกดไลค์ให้ผมอะเนาะประทับใจมากๆครับ คือจะเห็นว่าตอนนี้เลเวลผม 130 เนาะในขณะที่คนอื่นเขา จะเห็นว่าคนอื่นเขา140 กันหมดแล้ว ใช่ไหมครับ ตัวผม 30 ของเหมือนเดิม ใครได้ดูคลิปที่แล้วเมื่อ 8 เดือนก่อน ของผมเป็นยังไง เป็นอย่างนั้นเลยครับ คือต้องพูดตามตรงว่าหลังจากที่ผมทำคลิปที่แล้วเสร็จอะผมก็ไม่ได้เล่นแล้วอะมันหลายๆอย่างครับ หมดไฟหมด นั่นแหละ ก็เลยเลิกไปนะครับ แต่ตอนนี้อย่างที่รู้กันเนาะ4-2 มันมาแล้ว ก็แวะมาลอง skill ให้ดูครับว่ามันแตกต่างขนาดไหนเนาะระหว่างคลาส3กับคลาส4ของพาราหอกนะครับ เดี๋ยวพวก status อะไรแบบรายละเอียดอะไรเดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่งนะครับแต่เอาง่ายๆหลักๆ ถ้าใครโอ้แต่ผมไม่ได้เล่นนานแล้วอะ8 เดือนนะ เอาจริงๆเพื่อนๆที่เล่นก็อาจจะนำผมไปหมดแล้วมั้ง ของผมหยุดไปเกือบปีอะ เนี่ย strength 4,000 เข้ามา2ตัวเพื่อนๆเห็น strength เขา 5,000 6,000 7,000 เป็นเรื่องปกติไปแล้วอะเหมือนมาตรฐาน 4,000 จะหมดไปแล้วหรือเปล่านี่ผมไม่ทราบเลยนะฮะแล้วเรื่องการ์ดเรื่องอะไรอ่ะคือผมต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าผมตก patch หรือว่า item อะอะไรที่มันมาใหม่แล้วผมไม่รู้อะผมขออภัยจริงๆนะเพราะว่าผมแบบผมทิ้งมันไปเลยอะผมไม่มีข้อมูลอะไรตรงนั้นเลย โอเคครับเดี๋ยวไปดู skill กันเนาะหลักๆก็คืออาวุธเงาเหมือนเดิมนะครับ คลาส4มาไม่ได้มีผลอะไรกับเงาอยู่แล้วเนาะโอเค skill นี่ตอนแรก Royal Guard นะครับต่อมาเป็น Imperial Guard skill นี้เยี่ยมเลย Offensive Stance นะตนเองจะเข้าสู่ท่าโจมตี จะได้รับเอฟเฟกต์ ตามอาวุธที่ใส่นะครับ ดาบโล่นะ One Hand and Shield จะเพิ่ม PATK ฮะ เพิ่ม PATK เหรอ ดาบโล่นะ และ damage ที่ตนเองได้รับจะเพิ่มขึ้น 25 ฮะ แปลกๆนะครับ skill นี้อะไรวะเนี่ย ดาบโล่ ผมไม่ได้อ่านผิดใช่ไหมเนี่ย One Hand PATK หรอ มันใช้วิทไม่ใช่หรอ ดาบโล่อะใช้ Max HP ไม่ใช่หรอ แล้วก็ damage ที่ตนได้รับ damage ที่ตนเองจะได้รับ โดนแรงขึ้น 25% เหรอ เอ๊ะ แปลกๆอยู่นะ ดาบโล่ช่างมัน ต่อมาเป็น2มือนะครับ ดาบคีนะ พาราคี PATK 50% ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีนะ แต่ สายวิทย์ทั้งคู่ แต่ให้ PATK ทั้งคู่แปลกๆอยู่อันนี้ แต่ของเนี่ย Two Hand Spear นะครับ หอกของเราโคตรแจ่ม เพิ่ม Holy และไร้ธาตุ 60% ว้าว อันนี้ว้าวเลย เยี่ยมเลย นะครับ อันนี้ PVP เนาะ อันนี้ของพาราคินะครับ ขออนุญาตข้ามนะฮะ โล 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 โอเค Stand Ship อันนี้ Imperial Griffon นะครับ ได้รับ damage มังกร Undead แล้วก็ Formless นะครับ แชร์เอฟเฟกต์32%ไปให้เพื่อนคนอื่น เมื่อเปิด Defense ก็คือได้ P Def กับ M Def เพิ่มนิดๆหน่อยๆนะ อันนี้ของแถมแล้วกันนะ ไม่ได้เป็นนัยยะสำคัญอะไร หรือเปล่า แต้มผมมีแค่นี้นะ ขออภัยด้วยเห็นแค่นี้ นะครับ ก็ประมาณนี้ สกิลนี้ เพิ่มโบนัส damage นิดๆหน่อยๆต่อ 3 เผ่านี้นะครับ มังกร Undead แล้วก็ Formless แล้วก็เพิ่ม M Def P Def ต่อมานะครับ Sacred Force นะครับ เมื่อมี Sacred Force ธาตุอาวุธของตนเองจะเปลี่ยนเป็นธาตุ Holy หลังจากเข้าสู่สถานะต่อสู้นะฮะ ถ้าโจมตีจะฟื้นฟู Sacred Force 1 ชั้นให้ตนเองทุกๆ 5 วินาที หากใช้ Holy Cross มีโอกาส 25% ที่จะได้รับ Sacred Force เพิ่มอีก 1 ชั้น เมื่อใช้สกิลอื่นๆ มีโอกาส 25% ที่จะหัก Sacred Force น้อยลง คืออะไรใช่ไหม ก็เมื่อก่อนนี้เรานิยม Pressure ใช่ไหมครับ Pressure คือสกิลหากินของเรานะครับ นี่ก็คือมันจะ3 stack นะ นี่นี่นี่จำนวนชั้นคูณ Sacred Force ใช่ไหมSacred Force นะครับ นี่ก็คือสูงสุดอยู่ที่เนี่ยแหละ 1,200%นะ ที่ของเดิมเราเลยนะครับ แล้วก็คูณไปอีก12 ชั้น ก็คือเราทำ damage Holy ในจังหวะที่เราแปะ Pressure ไปแล้ว damage มันจะไปคูณตอนสุดท้ายกับ 1,200 ตรงนี้นะ แล้วรวมอาวุธเงาด้วยอะไรเงี้ย มันก็จะมีทั้งหมด ตอนนี้ของผมไม่ได้อัพไม่ได้นี่ ตรงนี้มี 6 ชั้นนะครับ 6บวก12เป็น 18 ชั้นเนาะ ก็คือมันจะมีให้ดูครับ เดี๋ยวผมแปะให้ดู นี่ เดี๋ยวผม test ให้ดู นี่ ขณะที่เราแปะ Pressure ไปใช่ไหม แล้วเรา นี่นี่เห็นไหม ไอเลขตรงนี้แหละ คือ stack Pressure พอครบเวลาปุ๊บมันก็จะบึ้มขึ้นมา ประมาณนี้ครับ แต่ว่าไอ้สกิลเนี้ย คือเมื่อก่อนอ่ะ มันมี คือเราเวลาเราใช้ Grand Cross ใช่ไหมครับ นี่ หากตนเองมี Sacred Force นะครับ จะหัก Sacred Force 1ชั้นใช่ไหม แล้วเราอันเนี้ย คือเราใช้อันนี้เพื่อเพิ่มใช่ปะแล้วปัจจุบันมันทำให้มีโอกาส 25%ที่จะ คือโบเนี้ยปกติอ่ะ มันแทงจะได้ 1 แล้วไอ้สกิลที่มาใหม่คลาส4อ่ะ มันจะทำให้เรามีโอกาสได้เพิ่มแบบ 25% แบบเพิ่มอีก1ใช่ไหมมันก็คือแบบมีโอกาสได้มากขึ้นนั่นแหละ แต่ 25% นะครับ ไม่ได้ติด100นะ ก็เนี่ย Grand Cross ก็คือหักใช้ใช่ไหมครับ แต่ว่าเรามีโอกาส 25% ที่จะไม่เสีย ประมาณนี้ ส่วนอีกสกิลหนึ่งที่เสียก็คือ Ray of Genesis นี่ หากตนเองมี Sacred Force ขณะปล่อยนี่เห็นไหมมันจะมี 3 ขั้นปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่เราเอาแค่ขั้นเดียวเนอะเป้าหมายของเราจะทำให้ทำ damage Holy เพิ่มขึ้น 30% และถ้าในขอบเขตมีศัตรูเพียงคนเดียว 1 ตัว 1 ลาย จะเพิ่มอีก 30 เป็น 60 นะครับ เหมือนเดิมก็คือมีโอกาสที่สกิลนี้จะไม่เสีย นี่ เมื่อใช้สกิลอื่นๆมีโอกาส 25% น้อยลง 1 ชั้น นะครับ ต่อมา Grand Judgment โอ้โห ต้องบอกว่าสกิลนี้น่าเสียดาย น่าเสียดายเพราะอะไร นี่สร้าง damage ธาตุ Holy 800% นะ นี่น่าเสียดายตรงนี้เลยครับ จะหัก Sacred Force จะหัก Sacred Force ทั้งหมด 800 สมมุติมี 3 ชั้นคืออะไร 8 3 24หรอ 2,400% เองเหรอ อย่างที่ทราบกันนะครับ คือความสำคัญของเรานี่ เห็นไหม ผมแทงทีเดียวผมได้ 3 buff เพราะอะไร เพราะว่า Holy Cross การันตี 1 ใช่ไหมครับ มีโอกาส 25% ที่จะได้รับ Sacred Force เพิ่มอีก 1 เป็น 2 ถูกไหมครับ แล้วก็นี่เมื่อเราเข้าสู่การต่อสู้นะครับ Sacred Force จะทุกๆ 5 วิ นี่ฟื้นฟู Sacred Force 1 ชั้นให้ตนเองทุกๆ 5 วิเนี่ยแหละคือที่มาของ 3 ชั้นจากการจิ้มครั้งเดียวนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนไปของคลาส4นะครับ แต่ว่าไอ้สกิลเนี้ย Grand Judgment มันหัก โป๊ะเห็นไหม เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ 3 ชั้นแล้วนะเดี๋ยวดู damage หักหมดเลยนะครับ 3,000 ก็คือที่มันขึ้นมาเนี่ย มันคือขึ้นตามทุกๆ 5 วิอย่างที่ผมได้อ่านสกิลไปเห็นไหมมันขึ้นเองเรื่อยๆนะแต่ว่าผมไม่รู้นะว่าไอ้สกิล 800% คูณ 3 เนี่ย มันปัจจุบันมันถือว่าแรงไหมไอ้ 2,400% เนี่ย นะ ผมไม่รู้ว่ามันแรงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าทุก Sacred Force ที่เรามีอ่ะเนี่ยทุก Sacred Force ที่เรามีอ่ะมันต้องยกให้ Pressure นี่เราต้องยกให้สกิลนี้เท่านั้นนะครับ มันแรงที่สุดแล้วนะครับ Pressure นะครับ เดี๋ยวดู เดี๋ยวผมจะ3 ชั้นแล้วนะ เดี๋ยวดู Pressure ระเบิดเท่าไหร่นะ นะครับ Pressure เป็นสกิลที่แรงที่สุด หมายความว่า Sacred Force ทุกอันน่ะ ต้องเอามาให้ Pressure สกิลอื่น ให้ไม่ได้เลย มีแค่ Genesis เนี่ย เพื่อ buff ให้เราตีแรงใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นเรื่องของ Grand Cross ที่คอยเด้งเด้งจำนวน stack ใต้เท้าบอสให้มันครบ 18 ไวๆนะครับ ใช่ไหมตามเงื่อนไขการระเบิด Pressure เนาะจะได้แรงๆ เพราะว่าไอ้ Grand Judgment เนี่ยมันมาแย่งหมดเลย มันไม่ดีอ่ะ ก็เลยสำหรับผมนะ ผมว่ามันไม่ต้องใช้อ่ะ แต่ถ้าเป็น PVP อ่ะสมมติในเรื่อง PVP ใช่ไหมแบบการที่เราจะไปแทงแล้ว Pressure ใส่สมมติแมลงวันเป็นคนนะครับ ปุ๊บ แล้วเราแบบจะไปไล่ตีไล่จิ้มให้มันเนี่ย ให้มันครบอย่างเงี้ย การที่ตีคนแล้วครบ 18 มันคือเรื่องยากมากๆ ผมว่า stack 3เนี่ย Grand Judgment เนี่ย Grand Judgment เนี่ยอาจจะได้ใช้กับคน เพราะว่ามันเป็น damage ดอกเดียวที่ stack 3อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ส่วนในเรื่องของล่าบอสไม่ได้ใช้นะครับ ทุกอย่างต้องเก็บไว้ให้ Pressure ครับผม ต่อมานะครับ Cross Rain หมดแล้วเหรอ สกิลสุดท้ายแล้ว <laughs> เออ นะครับ Cross Rain นะครับ ULT Ultimate โอ้โหเท่มาก Ultimate cooldown 30 วิ ตามนั้น แต่ถ้ามีหอก re skill ก็อีกเรื่องหนึ่งครับ นี่นะฮะ อัญเชิญพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นาน 3 วิทุก 0.3 วิ หมายความว่า 3 วินาทีเนี่ย เราจะมี damage เป็น DoT นะครับ damage over time นะ ทั้งหมด 10 ครั้งด้วยกันนะครับ ก็คือว่าอย่างนี้นะประมาณนั้นครับ คล้ายๆ Grand Cross ใช่ไหมคล้ายๆ Grand Cross damage เด้งเป็นวิวิแต่อันนี้จะเล็งได้ Grand Cross ปล่อยรอบตัวคนใช้นะครับ Grand Cross ปล่อยรอบตัวนะ เลือกเป้าไม่ได้ แต่ว่าไอ้ Cross Rain เนี่ย เลือกได้นะครับ สร้างความเสียหาย 150% ของ PATK 10 ครั้งก็เอาง่ายๆก็ 1,500 อ่ะ เป็น damage เสริมเล็กๆครับ 1,500 นะ แล้วก็เนี่ยหากตนเองมี Sacred Force นะครับ ในระยะเวลาไล่นะ ตอนไล่อะถ้ามีไอ้ buff นี้อยู่เนี่ย 150คูณ3นะ แรงนะ1,500คูณ3นะ4,500นะครับ หลังจาก Cross Rain หายไปจะสร้างพื้นที่กากบาทศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณใกล้เคียงคงอยู่ 10 วินาที เมื่อสมาชิกทีมอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวจะได้รับเอฟเฟกต์ Judgment ในระหว่างนี้จะสร้าง damage ต่อ MVP และมินิเพิ่มขึ้น 10%นะครับ ก็เป็นสกิล damage ด้วย แล้วก็มีประโยชน์แถมมานะครับทำให้เพื่อนๆตีบอสแรงขึ้นนั่นเองเนาะ หมดแล้วครับ ประมาณนี้เลย สิ่งที่ต่างไปผมจะสรุปให้สั้นๆ ให้เห็นภาพเลยนะ ใครที่เคยเล่นพาราหอกมาก่อนนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิม ย้ำเหมือนเดิมเลย เล่นยังคลาส3ที่ผ่านมาเล่นยังไงเล่นแบบนั้นนะครับ นี่สิ่งที่เราได้มาคือตรงนี้ ธาตุ Holy เพิ่ม 60%นะครับ 1 อย่างที่ 2 ขี่ Imperial Griffon จะได้โบนัส damage ธาตุตรงนี้นะครับ Dragon Undead Formless นะ อย่างที่ 3 ตรงนี้คือดีมาก ๆ เป็นการ Regen Recovery หรือจะเรียกว่าเสกขึ้นมาทุกๆ 5 วิ 1 stack Sacred Force ดีมาก ๆ และมีโอกาสได้เพิ่มและใช้น้อยลง สกิลนี้สุดยอดครับ เป็นสิ่งที่ผ่านมาเรียกว่ามันหายากแล้วกันนะ Sacred Force มันหายาก แต่สกิลนี้มาทำให้มันเล่นง่ายขึ้นมาก ๆ ครับ แกน Judgment อันนี้ผมขอไม่พูดเยอะแล้วกันนะ แล้วแต่คนครับ ใครชอบก็ใช้ไป แต่ว่าผมมองว่ามันไปแย่ง จำนวนชั้นของ Sacred Force ของ Pressure นะครับ ผมไม่ใช้ ส่วน Cross Rain เป็น damage เสริมที่ cooldown พอสมควร แต่ถ้าใช้ใครใช้หอก re skill ก็ไปลุ้นเอานะครับ เป็น damage เสริมที่มีประโยชน์ ในเรื่องของตีบอสนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูผล test กันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ อันนี้มาจากคลิปเก่าผมเองนะ เมื่อตอนนั้นนะครับ เมื่อคลาส3นะครับ 4,500 ต่อมาอันเนี้ยผมจะ test โดยการที่ต่างจากทุกอย่างเหมือนคลาส3หมดเลยครับ แต่ว่าจะสังเกตว่าผมไม่ได้ใช้สกิล ใหม่เลยนะ เห็นไหม Cross Rain เป็นสีเทานะครับ ผมปิดไว้ แล้วก็ออร่าใต้เท้าที่เพิ่ม Holy 60%ผมก็ไม่ได้เปิดนะครับ อันนี้คือ เหมือนเดิมหมดเลยนะ เหมือนคลาส3เลย แต่ว่ามันจะมี passive ตัวเดียวก็คือ Sacred Force นะครับ ที่ มีโอกาส เพิ่ม แล้วก็ เพิ่มโอกาสที่เราจะได้แล้วก็ลดโอกาสที่เราจะเสียนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมตัดไปให้ดูเลย 1 นาทีนะครับสำหรับเซตแบบนี้ จะอยู่ที่ 5,600 นะครับ 5,600 5,700 นะ ก็ จะเห็นว่าขึ้นจากครั้งก่อนเนี่ย เมื่อตอนคลาส3เนี่ย 4,500 เนี่ย ขึ้นมาประมาณ 1,000 ล้านต่อวินะครับ 4,500 เป็น 5,600 5,700 เนาะ ต่อมาเนี่ย อันสุดท้ายเนี่ย ผมจะเอาแบบ คลาส4แล้ว เต็มสูบแล้วนะครับ เปิด Holy 60% นะครับ แล้วก็ ใช้ Cross Rain ด้วยนะครับ แต่ว่าทุกอย่างยังคงคอนเซปต์ auto นะ ไม่ได้กดมือนะครับ auto skill นะครับ เดี๋ยวเรา อันนี้ผมจะไม่ตัด ผมจะให้ดูเต็มๆ1นาทีนะครับ ที่ผม test กับกบนะ ก็จะเห็นว่า จาก 4,500 5,000 นะครับ แรงมาก ๆ นะ พาราหอกคลาส4นะครับ Imperial Guard 1 นาทีนะครับ ประมาณ 15,000 นะ มา ก็มาพูดถึงสัตว์เลี้ยงกันก่อนนะครับ คืออันนี้ผมขออภัยจริงๆ ผมหายไปนาน ผมไม่รู้ว่าปัจจุบัน สัตว์เลี้ยงมันเป็นยังไงเนาะ ใครที่เล่นทุกวันคงรู้ดีอยู่แล้วแหละว่าเราควรใช้ตัวไหนยังไงใช่ไหมครับ เนี่ย สัตว์เลี้ยงมาใหม่ๆที่ผมไม่เคยเห็นอะไรเนี่ย คนที่เล่นอยู่ทุกวันคงรู้ดีอยู่แล้วว่าตัวไหนมันเหมาะเนาะ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมใช้หมาเน่านะครับ หมาเน่านะครับ ก็ตามนี้เลย A level 53 อยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นนะครับ ไม่ได้อัพต่อแล้ว อันนี้ก็มี skill ตามนี้เลยครับ skill ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมหมาเน่ามันต้องเป็น skill ลบ นี่ State Break ปะต้านทานสถานะด้านลบ นะครับ ผมก็ใช้ตามดีตามเกิดเท่านี้นะอาวุธเงานะครับ อันแรกใช้ Holy Cross 2นะ อัพได้เท่าไหร่อัพให้สุดนะครับ อันนี้ใช้ Pressure 2 อันนี้ Punish 2ครับ อันนี้ทำโบนัส damage ธาตุนะครับ ดินน้ำลมไฟนะอันนี้ใครเล่น PVP ก็ไปใช้พวกนี้ได้ครับ นี่นะครับ ถ้า damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเนาะส่วนอันสุดท้ายเนี่ย ผมมองว่าถ้าเงา7ก็ใช้อันไหนก็ได้ครับ แต่ถ้าเงา8ก็ต้อง Gospel Gospel ก็คือมีโอกาส 15% นะครับ ได้รับสถานะ Gospel เนาะระหว่างนั้นจะทำ damage เพิ่ม 10% นะครับ เงาก็ซ้อนไป ทับซ้อน 2 ชั้นนะครับ ส่วนตัวละครเหมือนเดิมครับ ใครดูคลิปที่แล้วมาก็ยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะ 8 เดือนที่หายไป ไม่มีการบอทไม่มีการฝากคนอื่นเล่นนะครับ strength 4,000 นะครับ พีเพนดิบ400นะครับ 400% พีโบ457นะครับ แล้วก็เพนตรงนี้อีก227นะครับ เมื่อกี้400ก็เป็น627เนาะ627 ตรงนี้457นะครับ แล้วก็โบนัสธาตุเนี่ยแล้วแต่ยัดสมุดแล้วแต่คนละนะครับ ของผมมีตามนี้นะครับ คร่าวๆนะโอลี่ก็เกือบ300นะครับ 290นี่ครับ แล้วก็ขนาด ก็เล็กกับกลางนะครับ 150 กับเล็ก 175 176 นะครับ การ์ดที่ใส่นะครับ ตอนนี้ patch ไปถึงไหนแล้วผมไม่ทราบเลย แต่ว่าเดี๋ยวเอาที่ผมใส่นะ ณอดีตและปัจจุบันนะครับ หัว Holy นะฮะ ก็คือ Holy 25% 5 ใบนะครับ แล้วก็มีการ์ดเซตอุลตร้าแมน1ใบนะครับ ดูดเลือด ที่อาวุธเนี่ยผมใช้เป็นหอก3ขีดเนาะ ก็ ดูเลยครับเกรด180เลย <laughs> เก่ามาก อันนี้ตีบวกก็ตามดวงครับ เคย8จะทำแคป9เหลือ6เยี่ยม นะครับ ออฟแมวกิฟเฟนนะฮะ Final P Damage Bonus นะครับ ตัวผม awake อยู่ที่39เนาะ นะครับ39มอลล็อกนะครับพีเพนดิบ แล้วก็ Final 2แถว ส่วนการ์ดเนี่ย เท่าที่ผมใส่นะ ผมใส่เนี่ย ใหญ่1ใบ กลางเล็ก2ใบนะครับ แล้วก็ Holy 1ใบนะ แล้วก็อุลตร้าแมน อันนี้ผมพอนใช่ไหมแล้วก็ย่อนย่อนนะครับ อันนี้เซตอุลตร้าแมนนะ เลือด อันนี้ก็เหมือนกันพอนย่อนย่อนนะครับ อุลตร้าแมนนะครับ แล้วก็โบนัสบูทนะ อันนี้เป็นพอนย่อนพอนเนาะพอนย่อนพอน ใส่เอเลน move speed กับเลือดนะครับ ส่วนประดับนะครับ โอซิสดาว1ใบ เนสโกะพีเพน อันนี้พีเพนพีเพนพีเพนนะครับ พีเพนอมตะเนาะเพนดิบเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ ตรงนี้ใส่เป็น water holy นะฮะ แล้วก็ final พีโบเนาะ10% เพนดิบล้วนนะ เพนดิบล้วน ATK แล้วก็ P damage bonus นะครับ น่าจะหมดแล้วล่ะเนาะ ผมลืมอะไรไปไหม บันทึกการต่อสู้ ใช้ Holy ครับ มีเจาะ มี P โบนะ แต่ผมใช้ Holy นะครับ สเต็งวิท นะครับ นี่ รีเทิร์นร้อนแรง <laughs> Return น่าจะประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ ก็ประมาณนี้นะ พาราหอกคลาส4นะครับ ก็ ใครที่รักหอกก็ ขอให้จงรักต่อไปนะครับ มันไม่ได้แย่ นะครับ แต่อาชีพอื่นเนี่ยผมไม่ได้ตามเลยว่ามัน เก่ง OP คันขนาดไหนนะครับ ในคลาส4นะ แต่ส่วนตัวเนี่ยถ้าผมมองแค่หอกนะ ผมว่ามันแรงแรงแล้วนะครับ ก็ เล่นเกมให้สนุกครับผม ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆที่ สนใจ ใน พาราหอกนะครับ ขอบคุณทุกคำติด ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุก ยอดไลค์นะครับ กดติดตาม ผมขอบคุณจริงๆนะครับ หวังว่าจะได้มีโอกาสมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูอีกนะ ครับ ไปก่อนนะครับ วันนี้ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายฮะ